จิตวิตก เครียด จิตวิตก depress แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้น เขาบอกแล้วว่าตอนนี้การ depress หรือว่าเครียดหนักๆมันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะ หลงลืมง่ายขึ้น เกิดอัลไซเมอร์ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดอะไรต่ออะไรตามมาเยอะแยะงั้นวิธีแก้ไขเราก็คือช่วยด้วยวิธีนี้รู้จักใช้จิตวิทยา คำพูดนี่แหละค่ะนะคะ เป็นตัวที่จะช่วยทำให้คุณย่าคุณยายของเราดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ท่านเองก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่นั่งหน้าตาเศร้าหมอง แล้วก็อยู่แต่คนเดียวในห้องไม่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีค่ะ เราจะต้องพาท่านออกมาข้างนอกนะคะ ให้ท่านได้มีโอกาส เหมือนกับที่ท่านเคยใช้ชีวิตอยู่ เพียงแต่เราต้องเลือกเลือกเลือกนิดนึงแล้วก็หาสถานที่ที่เหมาะสมให้กับท่านไป ไม่ใช่วัยรุ่นอยากฟังเพลงพาเข้าคาราโอเกะเงี้ยมันไม่ได้ <laughs> มาพาอะไรไปที่สบายๆนิ่งๆนะคะ อากาศถ่ายเทดีมีแดดบ้าง เพราะว่า คนไทยเราเนี่ยอยู่ประเทศร้อนแดดดีนะคะ แต่ท่านรู้ไหมคะว่าประเทศไทย ตอนนี้นะถ้าเขาจัดอันดับในประเทศไทยขาดวิตามินดี มาก มากเลยต้องบอกว่าขาดวิตามินดีมากทั้งที่ที่เรามีแดดดีเป็นเพราะอะไรคะ เรากลัวแดดเราทายากันแดดเราหลบแดด เพราะฉะนั้นกลับไปบ้านอย่างน้อยๆวันเสาร์อาทิตย์พาคุณย่าคุณยายออกมานั่งให้รับแดดช่วงแปดโมงถึงเก้าโมงค่ะสักชั่วโมงหนึ่งก็จะทำให้กระดูกมันได้รับวิตามินดีมากขึ้นนะคะมีสุขภาพดีขึ้นค่ะแล้วตัวเราเองก็ไปนั่งเป็นเพื่อนท่านด้วยเราก็จะได้แดดตรงนั้นด้วยไม่ต้องทายากันแดดนะคะในระหว่างนั้นน่ะทีนี้ การปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ไว้นิดนึงว่ากับคนแก่เนี่ยอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ สมมติว่าเรา ให้คนแก่อาบน้ำนะคะ อาบน้ำเย็นจัดดีไหมคะ เป็นไรคะ heart attack ค่ะรู้จักไหม heart attack โดนน้ำเย็นนี่แหละค่ะทำให้เส้นเลือดหัวใจมัน spasm แล้วเกิดอาการเจ็บหน้าอก ไปหวันทันทีได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงคนสูงอายุอาจจะต้องให้อาบน้ำอุ่นๆนิดนึงค่ะนะคะแต่ว่าพออาบน้ำอุ่นแล้วก็อย่าลืมว่าหลังจากอาบเสร็จผิวมันจะแห้งเราก็ต้องแก้ไขนะคะ เอ่อ เสื้อผ้าที่ใส่ก็มีผล เพราะอะไรคะ เสื้อผ้าที่สีสวยๆเนื้อเอ่อเป็นแบบไนล่อนนั้นดีไหมคะ ไม่ดีนะคะสำหรับคนสูงอายุควรจะเป็นผ้าฝ้าย ที่ลมถ่ายเทได้ดีเหงื่อออกก็แห้งอย่างรวดเร็วและทำให้คนไข่คนใส่เนี่ยสบายตัวนะคะถึงแม้จะอยู่บ้านเหงื่อออกไม่เป็นไร ทำแบบ คนโบราณถ้าอยู่บ้านใส่อะไรดีคะคอกระเช้าอันนั้นดีที่สุด ใครเคยใส่บ้างไหมคะอย่างนี้ อ๋อโอเค อันนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะประหยัดไฟประหยัดแอร์ด้วยค่ะ ทีนี้เรื่องของการใช้แป้งนะคะ เอ่อ เห็นมาเยอะแล้วชอบใช้แป้งทาไอ้ตรงที่เหงื่อเยอะๆเนี่ยต้องใส่แป้งเยอะๆรักแร้ขาหนีบนะคะหรือว่าใต้ราวนมของคนสูงอายุชอบโปะแป้งเข้าไปเยอะๆอันนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องค่ะ แป้งเนี่ยเขาไว้ให้ทารอบนอกนะคะไอ้ตรงส่วนที่ มันเปียกชื้นง่ายเนี่ยควรจะหลบหลีกนิดนึงหรือว่าถ้าทาก็ทาแต่บางๆเรารีบให้มันแห้งอย่าปล่อยให้มันแฉะอย่างนั้นนะคะเพราะถ้าทาแป้งโดยที่มันยังแฉะอยู่ตรงนั้นเป็นไงคะ อับชื้นแล้วตามมาด้วยเชื้อราค่ะเดี๋ยวจะได้โรคเชื้อราตามมาอีกนะคะ ผมคนสูงอายุเมื่อก่อนคนไทยก็ตัดผมทรงอะไรนะคะ ลานบินเหรอ ทรงผมสั้นๆอันนั้นจะเป็นวิธีที่ดูแลง่ายสำหรับคนสูงอายุนะคะไม่ควรจะให้ท่านไว้ยาว เรื่องของฟันเมื่อกี้บอกแล้วว่าคนสูงอายุฟันหลายชุดนะคะเราก็ต้องคอยหมั่นดูนิดนึงว่าฟันท่านไปถึงไหนแล้วท่านเคี้ยวได้หรือเปล่าอาหารที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ท่านเคี้ยวได้ไหมนะคะบางทีอาหารที่ทำขึ้นมาอุ๊ยดูน่ากินสำหรับเราแต่สำหรับคุณย่าคุณยายอาจจะเคี้ยวไม่ได้หรือทานไม่ได้เพราะฉะนั้นดูนิดหนึ่งค่ะว่าอาหารเหมาะสมไหมแล้วก็อาหารควรจะต้องครบทุกหมวดหมู่นะคะ ผักก็ควรจะเป็นผักที่มันต้ม ย่อยง่ายนะคะ โดยเฉพาะพวกหัวมัน แครอทอะไรพวกนี้ควรจะ ต้มเป็นชิ้นเล็กๆตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้มให้นิ่มเพื่อที่จะให้ได้คุณค่าอาหารครบถ้วนนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบขับถ่าย ต้องคอยสังเกตแหละค่ะว่าท่านเข้าห้องน้ำ บ่อยแค่ไหนเข้าไปเนี่ยถ่ายใหญ่ถ่ายเล็กนะคะเพราะบางทีการที่ท้องผูกอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใส่ใจจะทำให้ท่านเบื่ออาหารทานไม่ได้ และอาจจะตามมาด้วยอาการไข้สูงเฉียบพลันได้ อันนี้มีมาแล้วนะคะอยู่ๆก็ไข้ขึ้น ต้องกลับไปดูเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยถามถ่ายหรือยังยังไม่ถ่ายมา สี่ห้า วันต้องให้ถ่ายแล้วก็ต้องเพิ่ม ปริมาณน้ำดื่มให้มากขึ้นนะคะ เเรื่องของการออกกำลังกายเมื่อกี้บอกแล้วว่าควรจะต้องให้ท่านได้ออกมาเดินออกมาเล่นนะคะมีการใช้ ทุกส่วนของร่างกายเพื่อให้ร่างกายมันกระฉับกระเฉงกล้ามเนื้อไม่ ประท้วงนะคะเพราะถ้าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยอยู่ๆให้มาออกเนี่ยเป็นไงคะ มันจะเกิดภาวะ ตะคริวได้หรือว่าพอใช้เสร็จหลังจากนั้นก็ปวดเมื่อยไป สี่ห้า วันได้ หรือว่าหลังนะคะถ้านอนอยู่กับเตียงแล้วเราอยู่ออกมาลุกก้มๆเงยๆเกิดกล้ามเนื้อหลังมันกระตุกปึ๊บเดียวหลังเดี้ยงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง เอ่อให้ท่านได้ออกกำลังกาย มีก้มๆเงยๆหรือว่าอาจจะไปชวนกันไปเล่นไทเก๊กหรือว่าออกกำลังกายแบบง่ายๆเพื่อให้ทุกส่วนของร่างกายได้ บริหารก็จะช่วยให้คุณภาพชีวิตนี่ยังคงดีอยู่นะคะ แล้วข้อสำคัญ อันนี้ที่เพิ่งเพิ่งค้นพบนะคะว่าถ้าคนแก่ ก่อนจะทานอาหารเนี่ยเราต้องชวนคุยค่ะ คุยเพื่อให้ กล้ามเนื้อตรงคอมันพร้อมที่จะรับอาหารเราเองยังเป็นเลยใช่ไหมคะ อยู่ๆรีบกินคำแรกเป็นไงคะ ติดคอติดตรงเนี้ยค่ะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้อาหารอาจจะหยิบอาหารมาให้ท่านแล้วอาจจะกระตุ้นให้ท่านดื่มน้ำนิดนึงแล้วก็ ให้ท่านบอกชื่ออาหารเราหรือเราอาจจะบอกชื่ออาหารว่าวันนี้เราจะมีกับข้าวอันนี้อันนี้นะคะให้ท่านพูดหรือถามท่านว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามีอาหารมื้อนี้เป็นอย่างนี้ให้ท่านบอกเราซิว่าวันนี้ท่านจะทานอะไรบ้าง ให้เลือกออกมานั้นเป็นการฝึกให้เปล่งเสียงแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อในการที่จะรับประทานอาหารนะคะ สุดท้ายใช้สมองค่ะ เล่นปัญหาง่ายๆหลานๆเนี่ยชอบเล่นอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะเอาไปใช้กับท่านได้นะคะแต่ไม่ต้องเอายากมากแล้วนะคะเพื่อให้ท่านได้ใช้สมองหรือบวกเลขง่ายๆนะคะหรือว่าตอบถามชาวปัญญาอะไรง่ายๆให้ท่านใช้สมองบ้างเพราะว่า ถ้าสมองไม่ใช้เลย ภาวะ ของสมองเสื่อมมันจะมาเร็วขึ้นนะคะตอนนี้เขายอมรับแล้วว่าการที่เรากระตุ้นให้สมองได้มีการใช้งานอยู่สม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้ภาวะเหล่านี้มันถอยห่างออกไปหรือว่าเป็นก็ไม่ไม่รุนแรงแล้วก็เป็นช้าๆนะคะ โรคเรื้อรังในคนสูงอายุเนี่ย จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นโรคแค่มีความชราอย่างเดียวมันก็เป็นโรคแล้วนะคะเพราะเมื่อกี้ที่เราบอกว่าระบบต่างๆมันไม่ทำงาน กี่ระบบคะ เกือบครบทุกระบบในร่างกายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพออายุหกสิบห้าปุ๊บ ไม่ต้องสงสัย โรคสมองเสื่อมมามามาเร็วมาช้าเท่านั้นโรคตาต้อกระจกตาฝ้าฟางมีใช่ไหมคะโรคท้องผูกอาหารไม่ย่อยโรคปัสสาวะขัด แขนขาอ่อนแรงปวดเอวปวดหลัง มีทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ในคนสูงอายุ ไม่ต้องมีโรคอะไรเลยก็หมอก็สามารถเขียนโรคออกมาได้แล้ว ห้าหก โรคถูกป่ะคะ ห้าหก โรคมีอยู่แล้ว ไอ้ที่จะพูดถึงนี่ไม่ใช่ ห้าหก โรคนี้มันเป็นโรคนอกเหนือไปจากนี้นะคะเป็นต้นว่าที่เราพบบ่อยขนาดนี้และเป็นเบอร์เดนของสังคม ทำให้พวกเราต้องออกมาทำจิตอาสาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ มะเร็งนี่ก็มาส่วนหนึ่งนะคะ อีกอันคะอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะแล้วก็ถัดไปมีอะไรบ้างคะ อัลไซเมอร์ มีอะไรคะ ปาร์กินสันมีอะไรคะ ไตวายเรื้อรัง ใช่ไหม ไอ้เบาหวาน เบาหวานเนี่ยมันจะมาลงเอยด้วยโรคไตอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหัวใจ ถูกไหมคะความดันโลหิตสูงก็จะมาลงเอยด้วยโรคหัวใจโรคไต โรคอัมพาตเหมือนกันเลยค่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้ภาวะเหล่านี้ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า คนสูงอายุมีโรคเหล่านี้ได้ง่าย เราจะเตรียมตัวเรายังไงไม่ให้เป็นโรคเหล่านั้นทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ เขาบอกว่าตอนนี้ ออพอไปตรวจร่างกายตอนนี้ เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยน concept ใหม่นะคะเวลาตรวจร่างกาย เราจะไม่บอกว่าเอ้ยคุณยังปกติดียังไม่ได้เป็นเบาหวานไม่ใช่ละค่ะ เราจะบอกเลยว่า คุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานในอนาคตจะใช้คำนี้แล้วนะคะ ไอ้คำว่ามีความเสี่ยงที่เป็นโรคเบาหวานคือตอนนี้ยังไม่เป็นแต่ในอนาคตคุณจะเป็นแน่จากผลการตรวจตรงนี้ เขาให้คุณทำไงคะเตรียมพร้อม ที่จะควบคุมการกิน การออกกำลังกายตั้งแต่บัดนี้เพื่อไม่ให้เป็นเบาหวานทำได้นะคะแล้วก็เรื่องของความดันโลหิตสูง ถ้าในครอบครัวเรามีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นไงคะ ตัวเรามีโอกาสถูกไหมคะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงทำยังไงไม่ให้เราเป็นความดันโลหิตสูงทำได้ไหมคะ ทำอะไรบ้างคะ งดของเค็มค่ะอันดับแรกงดของเค็มคำว่าเค็มเนี่ย ไอ้ที่เติมห้อยท้ายมาไข่เค็มหมูเค็มปลาเค็ม แล้วก็ของดองเก้มไฉ่หัวไชโป๊ เต้าหู้ยี้ เป็นไงคะพวกนี้ ของแสลงทั้งนั้นเลยเราอาจจะต้องระมัดระวังในการรับประทานจะทานบ่อยไม่ได้นะคะ แล้วก็ ถ้า อันนี้หมอยกตัวอย่างนะคะ คุณย่าคุณยายเราเป็นโรคหัวใจเคยหัวใจล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่ง อย่าได้ใจอ่อน คุณยายบอกอยากกินไข่เค็มเอาไปเลยค่ะคุณยายครึ่งลูกเดี๋ยววันรุ่งขึ้นคุณต้องหามคุณยายส่งโรงพยาบาลนะคะแค่ครึ่งลูกนี่แหละ เพราะว่า เขาไม่พร้อมที่จะรับเกลือในปริมาณขนาดนั้นรับเข้าไปปุ๊บ มันจะไปเพิ่มปริมาตรเลือดทันทีเพราะฉะนั้นหัวใจมีหน้าที่ปั๊มใช่ไหมคะปั๊มเลือดออกไปเลี้ยง ร่างกายอยู่ๆคุณก็ใส่ปริมาตรน้ำเข้าไปน้ำก็ท่วมสิคะ ก็หัวใจล้มเหลวทันทีนั้นเพราะฉะนั้นของแสลงนี่ห้าม อันที่สองเมื่อกี้มีใครบอกแล้วว่าออกกำลังกาย การออกกำลังกายมันทำให้หัวใจเราสูบฉีดเลือดดีขึ้นทำให้หลอดเลือดมีการยืดหยุ่นดีขึ้นเส้นเลือดไม่แข็งตัวง่ายเพราะฉะนั้นก็จะช่วยเราตรงนี้แหละ การออกกำลังกายเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปเป็นนักกีฬามาราธอนหรือไปเป็นนักกีฬาระดับชาตินะคะแค่ขอให้คุณขยับ ต่อเนื่องกันอย่างน้อยยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีต่อวัน คำว่าขยับ อาจจะใช้อุปกรณ์หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะเปิดเพลง ห้าเพลงรวดแล้วก็เต้นอยู่กับที่ห้าเพลงนี่กี่นาทีแล้วคะ ประมาณสิบห้า ได้นะคะ คุณลองจากนี้ไปคุณลองดูค่ะสิบห้านาที ก่อนที่คุณจะออกกำลังกายจับชีพจรตัวเองดูว่ามันเต้นเท่าไหร่ นะคะแล้วหลังจากที่เต้นไปแล้วสิบห้านาทีลองจับใหม่หัวใจคุณเต้นมาเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ถ้าปกติอยู่ที่เจ็ดสิบพอเต้นไปเต้นมา ยี่สิบนาทีมาจับมันจะขึ้นไปเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายๆเลยแต่หลังจากนั้นห้านาทีหรือสิบนาทีมันจะค่อยๆลดระดับลงอันนี้คือความสามารถของร่างกายเราที่จะปรับตัวขึ้นมา การออกกำลังกายที่จะมีประสิทธิภาพก็คือต้องทำให้หัวใจเราเต้นขึ้นไปถึงขนาดนั้นแล้วค่อยๆให้มันเย็นลงถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกครั้ง เราก็จะทำให้หัวใจเรามีสุขภาพดีขึ้น เรายังได้ของแถมอีกคืออะไรคะ ไม่อ้วนใช่ไหมไม่ต้องถามว่าไม่อ้วนเอาเท่าไหร่บอกไม่อ้วนคุณไปเต้นมาก่อน <laughs> คุณไปเต้นมาก่อนถ้าเต้นได้แล้วโอเคนะคะ แล้วก็การเลือกรับประทานอาหาร นอกจากไม่กินหวานจัด ไม่กินเค็มจัดแล้วยังต้องอะไรอีกคะ ไม่กินมันจัดนะคะเพราะว่าของมันเนี่ย คำว่ามันเนี่ยมันมีสองมันนะ คือไอ้ที่มองเห็นว่ามันไม่มันแต่คอเลสเตอรอลสูงมีใช่ไหมคะ อย่างหอย นะคะ หอยนางรม หอยทั้งหลายเนี่ยค่ะมันดูไม่มันเลยเนาะแต่คอเลสเตอรอลสูงมากต่อหนึ่งต่อหนึ่งกรัมของมันเนี่ยมันเป็นมากเอ่อมันมีคอเลสเตอรอลมากกว่าเนื้อเกือบร้อยเท่านะคะจำไว้เลยเกือบร้อยเท่าพวกตับก็เหมือนกันตับตับเครื่องในสัตว์อะค่ะ เอ่อแนะนำว่า เครื่องในสัตว์พวกตับเนี่ยควรจะต้องทานนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะอะไรเพราะตับมันเป็นตัวบำรุงธาตุเหล็ก ช่วงที่ยังมีประจำเดือนอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆช่วงที่ประจำเดือนมาควรจะต้องได้ทานตับอย่างน้อยสักสามหรือสี่ชิ้นต่อ หนึ่งสัปดาห์นะคะช่วงนั้นต้องทานไม่ทานไม่ได้ ไม่งั้นเราจะโลหิตจางนะคะ